สวัสดีเป็นทางการ
พอพอพุ่งพุ่งออกไปข้างหลังหรือเท้าปวด
เดี๋ยวใส่ รองเท้ากัน
ก็จะสะสมมาได้ขนาดนี้
ไม่ได้ง่ายนะหนู
ผู้บริหารอีกท่านหนึ่ง
ปุ๊บปั๊บไปไหน
แจกเสื้อเหมือนเดิมหนึ่งร้อย
นี่ไงพี่ปุ๊บปั๊บ
ก่อนที่จะไปแจกด้านนอกเรามาแจกด้านในก่อนเนี่ย
ปุ๊บปั๊บ
ไม่ได้ไปไหนค่ะอันนั้นก็พ่อนนท์ค่ะ
ไล่สดสบ่
บอกว่ามีอะไรกินบ้างครับ
น้องน้ำไล่สดบ่
อันนี้
เจะมีด้วยล่ะ
มีกุ้งแช่
แต่ว่าที่สิ่งที่ขาดตอนนี้ไปอุ้งยิงวิ่งมาลูก ไปเก็บยอด
น้องน้ำเฮ็ดน้องน้ำเอา
มีปลาคอมี
กัน
บักหอยนะ
กุ้งแช่ หอยนางรม แล้วก็หอยแครงมาให้ ทีมงาน
เมื่อแหละ
มาค่ะเบิดแล้วค่ะ
อีหลาเพิ่นกินหอยนางรมหมดแล้ว
กินเบิดแล้ว
โอ้ยอีหลากินหอยแครงหมดแล้ว
กินหอยแครงเบิดแล้ว
พี่ว่าว่าสิมากินหอยแครงว่าซั่น เพิ่นว่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเหลือหน่วยสุดท้ายแล้ว
เมื่อคืน เมื่อคืนได้กินตัวเดียว
เสื้อมาให้นะครับ
อย่าไม่ไปกระพริบตาอย่างเงี้ยนะตีตาออกเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เห็นแต่ข้อความเจ้าเด้งก้อนมู สวัสดีครับพี่ปุ๊บปั๊บครับ
แผนกขอบของ
สวัสดีค่ะ
อันนี้นี่ เดี๋ยวจะ
เพิ่นว่าหมดแล้วเพิ่นว่าบ่แบ่งผู้ใดกินเพิ่นกินผู้เดียว
สวัสดีค่ะ
กินผู้เดียว
พอปลาช่อนโตได้แต่ต้มปลาช่อน
ทั้งเทิงเทิงต้มสมุนไพรบอกยางคักเลย
ที่
มาเป็นงาเลย
มันเป็นงา
ฮะ เสียบไอ้หมอโจ้นี่สุดยอดเลย
แมน
ครับ
เริ่มบอกลายใส่เชียงที่ปลาช่อน
คาตะไคร้ใบมะกรูดกูดนี่ว่ามาเป็นสวน
ถ้าใบปลาไทยใบมะกรูดมาจากนี่ค่ะเอายกมาให้เป็นปลาสวนเลยให้พี่ปลาช่อน
เจ้าอยู่รอนี่บ่เจ้าอยู่
อยู่ชลบุรีอมตะค่ะ
เยอะมาจ้ะพอมือนี่ไปอีกนิดหน่อย ไปอีก
อมตะกับ
มือบ้านเพิ่นมือเฮือบ้านเพิ่นอีกดิ
อืม
มันขึ้นจะไปแล้วจ้ะ
สวนกันไปไปพาไปเล่นบางแสนไปได้ไปบ่อีก ไปไหมจ๊ะ
ไม่ก็นาแลนแล้ว
ไปไหน
บางแสน
อ่างศิลา
บางแสน
อ่างศิลา
นะคะก่อนวันนี้บนไปโลด
บาง แสน
ทะเล
บ่ได้ไปเล่นน้ำทะเลไปหากินซีฟู้ด
ลูก
บาง
ตัว
ไปน้ำแน่
มันมีหยังเนี่ย
ผู้หญิง
ทะเล
มันเป็น ตลาด
ไปบ่ได้ก็
อาหารทะเล
บนหอไม่พอน้ำไปเลย
พาไปกินข้าวหลาม
โอ้ข้าวหลามหวานหวานข้าวหลาม
อยู่แล้วนั่นก็มีขาย
บางแสนเขามีข้าวหลาม
เอาข้าวหลามหนองมน แต่ว่าเพิ่นมีขายอยู่ร้อนนั่นแหละเราเคยไปกินดูอยู่
ว่าข้าวหลามน้องมนคือเก่าเหรอซ้ำซ้ำมันเกี่ยว
อืม ข้าวลำลาบยะโสนั่นแหละมาพี่กับบ่แม่นลาบ
มันเกี่ยวบ่ระเบือไปใส่กับมันเกี่ยวบ่ระเบือ
แต่ว่ายุสุ
ปลา
ข้าวหลามก็เป็นตะไก่เหรอ
อยากกินอันนี้ไหม
ไปใส่
กุ้งแช่น้ำปลาไหม
นี่ค่ะกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยเลยจ้ะ
มองเขาสิไปรับมือ
เนี่ยจงไปหาย
พี่น้อง
น้ำพ่อที่ว่าของน้ำอยู่ยี่สิบกิโล
โอ้อันนี้อันนี้บ่แม่นกินเหลียเนาะอันนี้จงไว้ให้เนาะ
แต่พ่อเข้าใจพอเลยนะ
แม่นบ่
เพิ่นบ่มัก
เขาว่าเรื่องของ
เพิ่นบ่มักปานใด
บางแสนเนาะ
เพิ่นบ่มักปานใดเพิ่นเลยเหลือไว้พูดอันเพิ่นมักหอยแครงหมดแล้ว
อันนี้บ่แม่นของเหลียพี่น้องเพิ่นจงไว้ให้อย่างดี
ใส่กล่องไว้อย่างดี
เรียบร้อย
ครับ
ยังคือแลนใหม่
ลองมันก็ได้บัดนี้เด้อ
วันนั้นไปไปหลาว่าไปเรียนใหม่เลยยังเขาเรียนใหม่
พ่อยังคือแลนใหม่
อิหยัง
เป็นซับของอันกระเต้ยเขา
บ่แม่นแลนไม้นี่หมายความว่าเพิ่นตัดไม้ยูคาขายลูกแล้วที่ก็ไปสอนลูกทั่วทิพย์ทั่วแดนนั่นก็ได้
ครูปอก็เคยไปเรียนครูปอ
เออแต่ก่อนครูปอน่ะเพิ่นเพิ่นนั่นเพิ่นอยู่ร้าน
อยู่ร้านไม้
อยู่ร้านไม้ เพิ่นไปหา
ยังแล้ววะ หลังเวทียังอย่าว่าครูไปเรียนใหม่ด้วยยังยังหลังเวที
สับผู้ใหญ่สับผู้ใหญ่เขาไปวิ่งไม้
สับคุณไง
แม่น
นิดหน่อยก็ต้องหูน้ำตัวละ
เออเด็กน้อยก็ห้องหูน้ำเพิ่นไปหาผู้บ่าวเขาเอิ้นไปแล่นไม้อืม
น้ำจิ้มมีสอง
เพื่อพอไปเล่นไหมพอไปหาผู้สาวกัน
พ่อบ่เคยไปแล่นไม้ดอก ลูกนี่ก็ได้เอาก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
ตัดต่อบ่ได้เด้อุ้งยิงขึ้นอยากว่าอย่างมันก็ว่าไปดิ
ลาปวดที่
ขี่ในซุปตาจะมาบ่เลี้ยงปวดขี้ปวดนั่นจังได๋
สุปตากับคนกันเนาะน้องอุ๋งอิงเนาะ
แม่น
อืม
คนคือกันเนี่ยพ่อ
อืม
คนมันก็บ่คือกันหมองผู้นึงเป็นซุปตานี่แหละ
ซุปตามันก็มีตา มีหู มีจมูกอะ
ซุปตามีหู
ตาบ่คือ
ซุปตาแปลว่าหยังล่ะลูก ซุปตาแปลว่าหยัง
อยู่ทางล่าง
เอาตาไปซุปใส่หม้อ
ขึ้นนี่ว่าอุ้งอิงได้ได้แบ่มาเลี้ยง ซุ่มตารางตกใจแล้วมีหยังเสียใส่รถไปจังได๋พุ่น
ได้แบ่ทั้งสามตัว
สามตัว
แบ่สามตัว คือว่าได้อัน
แบ่ช่อดอกไม้นั่นติ
วะ
ดรสมพงษ์ก็ได้ไหม
สมพงษ์ก็ได้
เออหลับพันไปซื้อบอกคอให้ด็อกเตอร์อยู่
สิซื้อเอาท้องให้ใส่ได้ยินว่า
แล้วจะไปซื้อมาใส่ให้มันอยู่ไหนเพราะว่า
เอาไปยังคือสิฮักแต่บักสมพงษ์แต่อยู่นำกันหลาย
สมแสงก็สิให้
ยังจำได้อีดีว่าตัวใดซื้อสมพงษ์
ขนาดก็ใส่ปอกคอคนละสี
ๆแสงสมหมายสมศรีของจักเหมือน
แม่นบ่
แม่น
ใส่ปอกคอคนละสีเพราะมันใส่สีเดียวกัน
บอกขอไอ้กบเนี่ยนะ
อืม
สมพงษ์ตัวไหนก็ลูก
มันยิใส่บอกยังไงมันมีกบมันมีควายดิกบอยู่นี่
สมศรีสมนึก สมหมาย
อย่าว่านะ
อย่าเด้อเป็นกบดาราอยู่ดีๆ จะ
พ่อเอกคือว่าเอา
อันนั้นว่าได้เด้
อาหารเนี่ยมันลงเรียมันจังมันจังบ่หนี
สมพงษ์มันกินอาหารแบบธรรมชาติพ่อเข้าใจบ่
ที่
มันกินอาหารแบบธรรมชาติ
มันต้องค่อยเป็นค่อยไป
มันกินแบบหอยอย่างนี้นะฮะเข้าใจบ่
กบกินหอย
บอกแล้วก็คิดอยากขวาสมพงษ์เนาะ
วาย
มันเป็นสัตว์แล้วมันเป็นสัตว์ที่สงวนนะกบนะ
อืม
เพราะว่าใคร
เขาควรสงวนไว้เพราะว่ามันเป็นสัตว์สงวนอยู่บ้านลาห้ามกิน
อืม
ในเขตบ้านลานี่คือสงวน
จากบ้านหาไป
อืม
บ่ว่าแต่สมพงษ์สมศรีแล้วว่าที่กันขามพระไปเซ็ตเหมือนกันวะ
บ่ได้
ฝนตกสูงบ่
สิใส่อันนั้นปอข้อไว้แล้วผูกไว้ครึ่งหมานี่
อีหลาบ่มีเวลาเดี๋ยวพี่ปั๊บซื้อให้
มาได้เด้อ
เอานี่นะ
มันจักตัวทั้งหมด
ทั้งอื่นมันสิไปกินหยังมันบอก
มันสิมันสิ
ซื้อมาได้ค่ะ
เอา
ซื้อมาได้
บัดนี้เอาสิ ใส่ จี พี เอส ห้อยคอมันพร้อม
มีคนอิงก็กินกัน
ใส่ปลอกคอเสร็จใส่ จี พี เอส พร้อม มันเต้นไปใส่เฮาก็ตามมันได้
นี่พ่อนนท์
กบธรรมดานะวันนี้
เป็นหมวกเต็ม
เอาไปหัน แม่หมีผู้นี่ เดี๋ยวจะจัดการ
มาไหมนี่มีผู้มาไหมจ๊ะ
บ่รู้จ้ะแต่เบิ่งเอาล่อโลด
ลาใช่พ่อเบิ้งนี่พ่อ
ที่พ่อทักไปกับว่าตอบพ่อมันบ่รับพ่อพ่อเป็นเพื่อนไหม
ก็เป็นไห้แท้
คือเป็นไห้แท้คนนี้ไหม
พี่โดถามแม่ไม่พูดเนี่ยว่า
ชัดแท้
มันบ่มีรับเป็นปุ่มรับเป็นพ่อนะมีแต่ปุ่มรับเป็นเพื่อนไหม
จิว่าเป็นเพื่อนจังไดเนาะ
ปุ๊บ
แม่ล่ะสิบอกทุกคนน่ะมีอายุล่ะรับบ่ได้ล่ะบ่เป็นหมู่เข้าใจบ่
เออ
ลาบ่เป็นคน
มันบ่มีปุ่มรับเป็นพ่อเนาะ
แม่นจ้ะจะมีปุ่ม
เออ
แม่ไม่พูดตาม
บ่อะไรก็ป้า
พี่บอกแล้วก็ไป
กำลังดีดเด้กำลังดีดตอนนี้
ปาดมือเว้นนี่ฝนตกบ่ติ
บ่บ่ตก
ลงเม็ดลงเม็ดลิ้นลิ้น
แต่ว่ามันมันมันคือเรดาร์มันขึ้นมาแดงเลยไหม
บอกหมายความว่าอยู่พื้นที่นี่แม่หม่องเขาอยู่เนี่ย
มันบ่ตกแฮง
บ่ได้ลิ้น
ลิ้นลิ้นปล่อยปล่อย
ตอนนี้ปลอดฝนพี่น้องมาเลยนะครับ
แห้งเลยแหม
แค่กินไม่ได้
คือว่านุ่นแห้งไหนวะบ่
นี่หยัง
ผีอึ้งตัวนั้นน่ะ
โอ้ย
ได้อยู่ของหยัง
พอนอน
เสาอยากอิงย้อนนั่นเห็นรูปอันนี้ละคนแชร์หลาย
อึ่งไข่ซะด้วยพอนอนบอเขาเจ้าแต่งเป็นแบบอันนี้ซื้อไงเขาต้องเข้าใจยุคสมัยเขาต้องใส่
ๆอืมไอ้พยุทธเซ
ไม่ได้มาแต่ใส่ได้เลย
สีได้แล้วนั่นใครก็ได้แล้วนั่นเหลียเหลียจะหนา <laughs> แต่งหนาขึ้นแล้ว
โอ้ยเมื่อย
เอามานะครับวันนี้อยู่หนานิคมอุตสาหกรรมบ้านโคกกบินบุรีนะพี่น้อง
อุ้ย
เดินทางมาเลยครับ มาตอนนี้รับเสื้อเลย
มาบ่ได้เฮ็ดจังได๋บ่เนี่ย
มาบ่ได้เฮ็ดในระบอกพี่น้อง
มาบ่ได้เฮ็ดจังได๋บ่
เขากุ้มครับ มาบ่ได้เขากุ้มพี่น้อง
โอ้เขากลุ่มทักไปที่
สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจ
แพงแฟนเพจนะคะ
เป็นมวยแล้วก็ดีกล้องไปทางใดขายบัตรเบิดทุกคนเลยบัตร
สามร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ
ห้าสิบพอพอก็เพลงกีตาร์
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
คุณจะเพลงอะไรไปพิจารณากับเขาล่ะ
ลาบ่ฮู้ลาลองไม่ได้ลากระตินอย่างเดียว
ว้าย
เต้นบ่เป็น
นี่เขาก็นักร้องสายประกวดอะไรไม่ใช่เหรอก็ธรรมดา
ราคาเท่าไหร่ลูกบัตรนะ
ราคาสามร้อย
สามร้อยสามร้อยเท่าไหร่
อีกยี่สิบบาทกูยิงหยอกให้ติ
สามร้อยยี่สิบบ่ได้
บ่ได้ครับ
ทุกอย่างมันคือคุณค่า
ครับ
นั่นแล้วสุดยอดพี่น้อง
ขอบคุณเลยพี่น้อง เฮ้ย ดังตึงๆแล้ว จะได้ขึ้นไปเช็ค sound แล้วพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสมีอย่าลืมขอบคุณครับ
โอ้ยดีแห้งมีคนปิดคลิปให้ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณคลิปหน้าครับ
น้ำกันล่ะ